สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการเรียนรู้เรื่องการเรียกชื่อสารประเภทเอไมด์นะครับซึ่งหมู่ฟังก์ชันของสารประเภทเอไมด์นี้นะครับก็คือ CONH2 นะครับหรือว่าเราจะเห็นได้นะครับว่ามี C double bond O แล้วก็ต่อด้วย NH2 ครับ ก็จะมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากพวกเอมีนก็คือ C double bond O ถูกไหมครับแล้วก็มี NH2 เหมือนกันเลยกับพวกเอมีนถูกไหมครับอันนี้ก็คือเป็นโครงสร้างนะครับของหมู่ฟังก์ชันของพวกเอไมด์ นะครับหลักการในการเรียกชื่อของพวกเอไมด์นี้นะครับเราก็จะกำหนดให้คาร์บอนที่อยู่ภายในหมู่ฟังก์ชันของเอไมด์เนี่ยเป็นคาร์บอนตำแหน่งที่ 1 แล้วหลังจากนั้นเราจะเรียกชื่อโซ่หลักนะครับด้วยชื่อของแอลเคนตัด E ออกแล้วเติมเอไมด์ลงไป นะครับนี่ก็คือหลักการเรียกชื่อของพวกเอไมด์ นะครับโดยในครั้งนี้นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องระบุตำแหน่งของหมู่ฟังก์ชันนะครับเนื่องจากว่าหมู่ฟังก์ชันเนี่ยจะอยู่ที่ตำแหน่งปลายเสมอ นะครับจะอยู่ที่ตำแหน่งปลายของโซ่เสมอแล้วก็จะต้องนับให้คาร์บอนของหมู่ฟังก์ชันเอไมด์เนี่ยเป็นคาร์บอนตำแหน่งที่ 1 เสมอด้วยเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องระบุตำแหน่งของหมู่ฟังก์ชัน นะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีหมู่แทนที่ก็ให้ระบุตำแหน่งแล้วก็ชื่อของหมู่แทนที่ลงไปในส่วนคำนำหน้านะครับก็จะเหมือนกับการเรียกชื่อของสารประกอบอินทรีย์อื่นๆทั่วไปทั้งหมดเลย นะครับสำหรับข้อที่ 3 นี้เนาะต่อไปไปดูตัวอย่างนะครับเราก็จะไปนับจำนวนของคาร์บอนนะครับนับจำนวนคาร์บอนกันเนาะนะคาร์บอนในนี้มีอยู่ 2 คาร์บอนนะครับซึ่งคาร์บอนตัวที่ 1 จะต้องเป็นคาร์บอนของหมู่ฟังก์ชันเอไมด์เสมอนะครับและตัวนี้ก็จะเป็นคาร์บอนตัวที่ 2 ครับคาร์บอน 2 ตัวก็จะอ่านว่าอีเทน อีเทนตัด E ออกแล้วเติมเอไมด์ลงไปก็จะได้เป็น อีทา นาไมด์ นะครับและนี่ก็คือชื่อของสารประกอบเอไมด์ตัวนี้นั่นเองครับ ต่อไปครับไปดูสู่โครงสร้างถัดไปนะครับมีคาร์บอนอยู่จำนวน 3 คาร์บอนนะครับเราก็นับตำแหน่งของคาร์บอนเป็นตำแหน่งที่ 1 2 และ 3 3 คาร์บอนก็คือโพรเพน นะครับ ตัด E ออกแล้วเติมเอไมด์ลงไปก็จะได้เป็นโพรพา นาไมด์นะครับและนี่ก็คือชื่อของสารประกอบเอไมด์ตัวนี้นั่นเองครับ ต่อไปครับสารประกอบอีกตัวหนึ่งนะครับมีคาร์บอนจำนวน 1 2 3 4แต่มีความพิเศษตรงที่ว่ามีหมู่แทนที่เข้ามาด้วยนะครับหมู่ตรงนี้ก็คือโบรโม นะครับเวลาอ่านก็อ่านแบบแอลเคนทั่วไปก่อนนะครับมีกิ่งก็เอาไปใส่ไว้ในหมู่ในชื่อคำนำหน้านะครับตรงนี้ก็จะได้เป็น ต้องนับคาร์บอนก่อนเนาะ1 2 3 และ 4 โบรโมอยู่ในตำแหน่งที่ 4 นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาอ่านชื่อก็จะกลายเป็น 4 โบรโม นะครับ โครงสร้างหลักนะครับ มีคาร์บอน 4 ตัวก็จะอ่านออกเสียงว่า บิวเทน นะครับ ตัด e ออกแล้วก็เติม เอไมด์ นะครับ ก็จะกลายเป็น 4 โบรโมบิวทานาไมด์นะครับเขียนอีกทีหนึ่งนะครับ 4 โบรโม บิวทา นา ไมด์นะครับ และนี่ก็คือชื่อของเขานั่นเอง นะครับ ต่อไป นะครับ ต่อไปนะ ต่อไปก็จะเห็นว่ามีคาร์บอนนะครับอยู่ในโซ่หลักเนี่ยจำนวน 4 คาร์บอน แล้วก็มีหมู่แทนที่เป็นเมทิล 1 ตำแหน่งนะครับ ก็ 4 คาร์บอนนี้นะครับ เราก็นับตำแหน่งก่อนเลย 1 2 3 และ 4 นะครับ เมทิลเกาะอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 2 บนโซ่หลักนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรียกชื่อนะครับ เราก็จะเอาเมทิลนะครับบอกตำแหน่งเนาะ 2 เมทิลนะครับ แล้วก็คาร์บอนที่เป็นโซ่หลักมี 4 นะครับ ก็จะเป็นบิวตะ บิวเทนตัด e เติมเอไมด์ลงไป ก็จะกลายเป็นบิวทานาไมด์ นะครับ และนี่ก็คือชื่อของสารประกอบตัวนี้นี่เองนะครับ ต่อไปนะครับ สารประกอบตัวนี้เนาะ มีคาร์บอน 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ มี 7 คาร์บอนครับ 7 คาร์บอนก็คือเฮปเทนถูกไหมครับเฮปเทน เฮปเทนตัด e เติม เอไมด์ลงไปก็จะกลายเป็น เฮป ทานาไมด์ นะครับ เป็นเฮปทานาไมด์นะครับ ในโจทย์นี้อาจจะไม่ต้องระบุตำแหน่งก็ได้ เพราะว่าไม่มีโซ่กิ่ง หรือว่าไม่มีหมู่แทนที่เข้ามานะครับ ก็แต่ถ้าเกิดว่านับก็จะนับเป็น 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 อย่างนี้นะครับ นี่คือเฮปทานาไมด์ นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งเนาะ ตัวนี้ก็จะเห็นว่ามีคาร์บอนที่โซ่หลักอยู่จำนวน 4 ตัวนะครับ แล้วก็มีหมู่เมทิลเกาะอยู่ นะครับเนาะ ตัวนี้ก็จะเรียกชื่อนะครับว่า เมทิล บิว ทา นาไมด์นะครับ มีเมทิลเกาะอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 2 ก็จะกลายเป็น 2 เมทิลบิวทานาไมด์นะครับ ก็จะเหมือนกับตัวอย่างก่อนหน้านี้เลย นะครับ ทีนี้ไปดูตัวอย่างอันนี้นะครับ ตัวอย่างนี้เราจะเห็นว่ามีวงเบนซีนมาเกาะอยู่ นะครับ มีวงเบนซีนมาเกาะอยู่กับพวกนี้ครับ พวกนี้ก็คือพวกเอไมด์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเรียกชื่อก็คือเอาคำว่าเบนซีน นะครับมาตัด e ออก แล้วก็เติมเอไมด์เข้าไปก็จะได้เป็น เบน ซินามาย เบนซินามายนะครับ นี่ก็คือชื่อของเบนซินามายนั่นเองครับ และนี่ก็คือการเรียกชื่อสารประกอบประเภทเอไมด์นะครับ และติดตามชมในคลิปถัดไปนะครับ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะครับ อย่าลืมติดตามช่อง CHANRITY ด้วยนะครับ สวัสดีครับ